หมายความว่าสงครามครั้งนี้อีกยาวนะครับและเป็นการแตกหักของมหาอำนาจมาตรการการแตกหักเรื่องการจับมือในครั้งนี้และมีการแจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการเรื่องขีปนาวุธ ย่อมนะครับมีสัญญาณทางการเมืองเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะไม่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงนะพยายามจะเลี่ยงทุกวิธีทางเพื่อที่จะไม่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้การจับมือการร่วมมือกันนะครับระหว่างฝ่ายซ้ายอย่างจีนกับฝั่งของรัสเซียคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์จากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือเรื่องของก๊าซไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำมัน นะครับก็จะส่งผลในระยะยาวนะครับแน่นอนฮะรัสเซียจะรอดจากเกมนี้แต่ฝั่งสหภาพยุโรปนั่นเองฮะ สวัสดีครับผมก็ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ มาอยู่นอกสถานที่ฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับของมหาอำนาจกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่น่าจะเข้าสู่กระบวนการแตกหักมากขึ้น เริ่มต้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันร่วงสามดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทองคำต่ำสุดในรอบสองปีนะครับในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกา ลงกังวลเฟดเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุก ราคาน้ำมันร่วงลงฮะสามดอลลาร์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางความคาดหมาย อุปทานโลกอ่อนแอและดอลลาร์กลับมาแข็งค่ามากขึ้นปัจจัยหลังนี้ฉุดทองคำขยับลงต่อเนื่องขณะที่ Wall Street ปิดลบ หลังชุด ข้อมูลนะครับเศรษฐกิจล่าสุดยังสนับสนุนให้ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าหลังจากนี้เกิดสงครามใหญ่แน่ๆในขณะที่ มีการปล่อยข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับอาชีลีลีเบสนะครับจะเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงนะครับแต่ไม่ได้ยศ เอช อาร์ เอช นะครับ Prince Harry กลิ้วหนักมาก เป็นที่วิจารณ์ฮะพระราชโอรสและพระราชธิดาเจ้าชายเฮลี่จะได้รับ พระฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงแต่จะไม่ได้รับ พระอิสริยยศนำนำหน้าชื่อนะครับ คือ เอช อาร์ เอช นะครับเมื่อมีการแต่งตั้งโดยสมเด็จพระเจ้าชาที่สามนะครับ ผ่านการออกพระราชหัตถเลขาใน อนาคตอันใกล้นี้นะครับ The Sun สื่อหัวสี ระดับเจ้าพ่อด้านข่าวสำนักพระราชวังอังกฤษรายงานกลางดึกเมื่อวันพุธที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังจากมีการพูดคุยกันเข้มข้นหลายรอบระหว่างพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ในช่วงหลายหลายวันที่ดรุก และดรัสเซสแห่งซักเซส ประทับในอังกฤษนะครับเพื่อร่วมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนั้นทั้งสองพระองค์นะครับทรงเคืองอย่างหนักที่อาชีวัยสามปีและลิลิเบธวัยหนึ่งขวบซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าชานะครับ จะ ได้รับการแต่งตั้งเฉพาะตำแหน่งเจ้าชายและเจ้าหญิงซึ่งจะเป็นลักษณะเดียวกับเจ้าชายแฮร์รี่ นะครับ ในขณะที่พสกนิกรไม่ย่อท้อต่อแถวกันยาวเหยียดเก้าชั่วโมง นะครับรอสักการะควีนอลิซาเบธ ปรินซ์วิลเลียมเจ็บปวดหลังเสด็จตามพระราชศพเหมือนครั้ง พระมารดา เหล่าพสกนิกรนะครับต่างโศกเศร้า ต้องรอคอยกันหลายชั่วโมงนะครับในแถวที่ทอดยาวเป็นระยะทางเกือบแปดกิโลเมตร ทั่วลอนดอนเพื่อโอกาสเข้าสักการะเดินผ่านโลงศพสมเด็จ พระราชินีอลิซาเบธที่สองเพียงไม่กี่วินาทีในขณะที่เจ้าชายเวลเลียมนะครับเปิดเผยว่าการเสด็จตามหีบศพพระบรมศพนั้น ได้ย้อนความทรงจำอันเจ็บปวดนะครับเมื่อครั้งที่เสด็จตามรถบรรทุก พระศพของเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับด้วยรักและอาลัย หญิงอังกฤษประกาศเลิก cover นะครับเป็น ควีนอลิซาเบธบอกว่าทำมานานถึงสามสิบสี่ปี หญิงชาวอังกฤษวัย แปดสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการแต่งกายเลียนแบบสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองประกาศยุติที่ทำมาทั้งหมด สามสิบสี่ ปีเพื่อถวายความเคารพ และความอาลัยต่อประมุขที่เธอรู้สึกว่าเป็นเหมือนคนในครอบครัว แมรี่ เรดโนสนะครับซึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองแอปปิ้ง มณฑลเอสเซ็กนะครับเริ่มหัด cover เป็นสมเด็จพระราชินีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันที่จริงเธอเคยบอกว่าตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกับควีนมากนะครับความเหมือนโดยบังเอิญนี่เองทำให้เธอได้รับโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในภาพยนตร์ซีรีส์หลายเรื่องนะครับ รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง Action Comedy ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับที่มีพระเอกคนดังอย่างเซอร์ โรเจอร์มัวร์เข้าร่วมแสดงด้วยนะครับ เลโนบอกกับสำนักข่าว พี เอ ว่าเธอรู้สึก โชคดีที่เกิดมาหน้าคล้ายกับควีนอลิซาเบธแต่วันเวลาแห่งการรับบทควีนตัวปลอมของเธอได้สิ้นสุดลงแล้วเธอบอกว่ามันคือความ โชคดีของฉันที่หน้าตาคล้ายกับพระองค์เพราะพระองค์เป็นคนที่สุดยอดมาก แต่รัชสมัยได้เปลี่ยนไปแล้วมันคงจะดูแปลกประหลาดถ้าจะยังคงทำต่อไป นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ในยูเครนฮะปรากฏว่ายูเครนก็อ้างพบหลุมศพ การสังหารหมู่มีคนตายอยู่ในนั้นถึงสี่สิบศพนะครับในอีเซียม ประธาน อี ยู ก็มีการร้องเอาตัวปูตินขึ้นศาลโลก เจ้าหน้าที่ยูเครนพบหลุมศพหมู่กว่าสี่ร้อยศพนะฮะในเมืองอีเซียมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ที่เพิ่งยึดคืนจากกองกำลังรัสเซียเมื่อสี่วันก่อนจากการเปิดเผยของตำรวจท้องถิ่นพร้อมระบุบางส่วนเสียชีวิตจากปืนใหญ่และปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในขณะที่อัวซูลาฟรอนแดนส์ไอแลนด์นะครับประธานกรรมาธิการยุโรปเรียกร้องให้มีการเอาตัววลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ นะครับเผชิญข้อกล่าวหาก่อการสงอาชญากรสงคราม นะครับในขณะที่ ไม่ง้อรัสเซียเตรียมวางท่อลำเลียงก๊าซไปจีนแทน ออสตรีมสองนะครับชดเชยการส่งออกยุโรปได้อย่างมหาศาล ท่อลำเลียงหนึ่งจากรัสเซียมุ่งสู่จีน นะครับจะถูกแทนที่ท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมสองที่เพิ่ง ป้อนก๊าซนะครับไป จากมอสโกมุ่งไปยังยุโรปแต่ถูกระงับโครงการท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างยูเครนนะครับ กับฝั่งสหภาพยุโรปจากการเปิดเผยของอเล็กซานเดอร์โนวัครัฐมนตรีพลังงานนะครับของทางฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่สื่ออังกฤษ มีการโจมตีฮะแล้วก็กล่าวหาวลาดาเมียร์ปูตินฮะบอกว่าถูกลอบสังหารรอดชีวิตอย่างบุกบุดหวิดบังคับนะฮะเมียเก็บให้ทำแท้ง นะครับสื่ออังกฤษ แพร่ข่าวลือเรื่องของวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะครับเพิ่งรอดตายหวุดหวิดจากความพยายามลอบสังหารซึ่งเกิดขึ้นขณะสงครามยูเครนกำลังร้อนระอุ ขณะที่ภรรยาลับถูกบังคับให้ยุติการตั้งครรภ์นะครับแล้ว เว็บไซต์ The Mirror ของอังกฤษกล่าวข้อมูลของบัญชี Telegram นะครับ General เอช วี อาร์ ซึ่งระบุว่าวันเกิดของเกิดเหตุรถลีมูซีนที่ผู้นำนะครับมีเสียงระเบิดดังขึ้น ดังขึ้นที่ล้อหน้าฝั่งซ้ายและเกิดกลุ่มควันลอยขโมงแต่พนักงานขับรถสามารถหลบหนีมาได้โดยที่ปูตินไม่ได้รับความอันตรายใดๆความพยายามลอบสังหารเกิดขึ้นขณะที่ปูตินเดินทาง ไปยังบ้านพักประจำตำแหน่งโดยผู้นำหมีขาวเลือก นั่งในขบวนรถสำรองเพื่อความปลอดภัยอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอารักขาถูกจับกุมหรือหายสาบสูญนะครับเป็นจำนวนมากท่ามกลางกระแสข่าวว่าข้อมูลการเดินทางของผู้นำรัสเซีย รั่วไหลออกไปได้อย่างไรในขณะที่บัญชีเชดแกรมยังกล่าวอ้างว่าคนวงใน นะครับคอยติดตามการเคลื่อนไหว ภายในทำเนียบเครมลินนะครับไม่ได้แสดงหลักฐานยืนยันสิ่งที่พวกเขาอ้างและบอกว่ารายละเอียดของการลอบสังหารถูกเก็บเป็นความลับ นะครับแล้วก็ยังอ้างนะครับว่ามีการสั่งให้ทำแท้งนะครับซึ่งส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นย่ำแย่ลงไปมากซึ่งเธอก็เป็น นักกีฬายิมนาสติก ชาวเน็ตอึ้งนะครับสาวไต้หวันเคืองแฟน ไม่แกะกุ้งให้กินปรากฏว่าน้อมรับคำขอโทษเป็น ไอโฟน สิบสี่ ทันที นะครับกลายเป็นเรื่องดราม่าที่ชาวเน็ต วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเมื่อหญิงชาวไต้หวันคนหนึ่งไปโพสต์ระบายในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ว่าแฟนหนุ่มไม่ยอมที่จะแกะกุ้งให้เธอกิน โดยเธอเรียกร้องให้เขาขอโทษ และต้องซื้อ ไอโฟน สิบสี่ ให้เป็นการปลอบใจนะครับหญิง คนดังกล่าวเล่าว่าเธอให้ความสำคัญกับวันครบรอบต่างๆวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักและเธอกับแฟนเคยตกลงกันว่าจะเฉลิมฉลองวาเลนไทน์ในวันที่ สิบสี่ ของทุกเดือน เขาต้องซื้อของขวัญที่ราคาไม่ต่ำกว่า สามพัน ดอลลาร์สหรัฐไต้หวันหรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทให้เธอทุกครั้ง นะครับอย่างไรก็ตามแฟนหนุ่มบอกกับเธอไม่นานมานี้ว่าเขาโอเคกับการเฉลิมฉลองทุกวันที่ สิบสี่ แต่ยังคงไม่สามารถหาของขวัญราคาแพงให้เธอได้ทุกทุกเดือน นะครับในขณะที่แฟนบอลของ Rangers นะครับร้องเพลง God Save the King ส่งเสด็จควีนอลิซาเบธ นะครับ Rangers สโมสรฟุตบอลยักษ์ใหญ่นะครับของสกอตแลนด์ ขัดขืนเสียงห้ามปรามของยูฟ่าด้วยการบรรเลงเพลงสหราชอาณาจักรก่อนเกมแข่งขันศึกแชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่ม นาโปลีนะครับเพื่อแสดงความเคารพต่อสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองหลังเสด็จสวรรคตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับทั้งเรนเจอร์และ แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีต่างขออนุญาตเล่นเพลง ชาติสหราชอาณาจักรก่อนเกมการแข่งขันนะครับแต่สหภาพแต่สหพันธ์ยุโรปนะครับหรือยูฟ่าปฏิเสธคำร้องดังกล่าว อย่างไรก็ตามก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนะครับสนามไอบร็อก รังเหย้า ของเรนเจอร์ได้มีการยืนสงบเป็นเวลาหนึ่งนาทีตามเสียง ด้วยเสียงเพลง God Save the King ดังกึกก้องกังวานจากแฟนคลับที่แออัดกว่า ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งรัสเซียก็เตือนสหรัฐอเมริกานะครับ อย่าข้ามเส้น มอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครน ในขณะที่สีจิ้นผิงและวลาดาเมียร์ปูติน นะครับร่วมโต๊ะถกปัญหายูเครนย้ำจุดยืนร่วมต้านสหรัฐอเมริกาและฝั่งตะวันตก นะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย เปิดหารือนอกรอบนะครับระหว่างการประชุม องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะครับที่จัดขึ้นที่เมืองซามัคคัตนะครับอุเบอุซเบกิสถาน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับถกปัญหายูเครนนะครับย้ำจุดยืนร่วมต้านสหรัฐอเมริกาและฝั่งตะวันตก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย เปิดการหารือนอกรอบนะครับระหว่างการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองซามาคัตนะครับของอุซเบกิสถานโดยผู้นำรัสเซียระบุว่าตนเข้าใจดีว่าสีมีคำถามนะครับและความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครนพร้อมกล่าวชื่นชมผู้นำจีนที่รักษาจุดยืนไม่เอ็นเอียงนะครับในความขัดแย้งครั้งนี้นะครับการพูดคุยกันครั้งนี้ปูตินเรียกผู้นำจีนอย่างสนิทใจว่าสหายรักสีจิ้นผิงเพื่อนรักพร้อมระบุว่าเราถือว่ามีค่าอย่างยิ่งที่บรรดามิตรชาวจีนแสดงจุดยืนไม่เอ็นเอียง ในวิกฤตของยูเครนนะครับถ้อยแถลงของผู้นำจีนเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะฮะของสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีนไม่ได้มีการเอ่ยนามถึงยูเครนแต่อย่างใดแต่บอกเพียงว่าจีนเต็มใจสนับสนุนรัสเซียในประเด็นเกี่ยวกับผลประโยชน์หลักๆนอกจากนี้ยังไม่มีถ้อยคำประณามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียนะครับหรือเรียกมันว่าเป็นการรุกรานอย่างที่ตะวันตก มีการกล่าวหานะครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของปูตินก็ประกาศสนับสนุนจุดยืนของจีนเรื่องไต้หวันอย่างเต็มที่นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดการเผชิญหน้ากันระหว่างสามประเทศ การเปิดหน้านะครับอย่างเต็มรูปแบบของจีน และของรัสเซียที่จะจับมือกันแล้วก็ทำการข่มขู่ไปยังสหรัฐอเมริกาคงสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ครั้งนี้ หนักแน่ๆนะครับสถานการณ์เรื่องของราคาน้ำมันที่ต่ำลงมาเป็นชั่วคราวฮะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาน้ำมันตลาดโลกต่ำลงเล็กน้อยนะครับไม่ได้ต่ำลงมาก สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับควรจะต่ำลงประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ต่ำลงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอย่างไร นะครับนั่นหมายความว่าสงครามครั้งนี้อีกยาวนะครับและเป็นการแตกหักของมหาอำนาจมาตรการการแตกหักเรื่องการจับมือในครั้งนี้และมีการแจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการเรื่องขีปนาวุธ ย่อมนะครับมีสัญญาณทางการเมืองเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะไม่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงนะพยายามจะเลี่ยงทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้การจับมือการร่วมมือกันนะครับระหว่างฝ่ายซ้ายอย่างจีนครับฝั่งของรัสเซียคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์จากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือเรื่องของก๊าซไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำมัน นะครับก็จะส่งผลในระยะยาวนะครับแน่นอนฮะรัสเซียจะรอดจากเกมนี้แต่ฝั่งสหภาพยุโรปนั่นเองฮะเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดตั้งแต่ต้น เสร็จทำให้ฝั่งสหรัฐอเมริกาจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับว่าจะดำเนินการเกมนี้อย่างไรถ้าเดินไปแบบนี้ต่อไปแน่นอนฮะฝั่งสหภาพยุโรปย่อมพ่ายแพ้เกมในครั้งนี้แน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป